อ่าเริ่มค่ะ A อะไรคะ
A N O
อ่าเปิดเลยค่ะ
B boy เด็กผู้ชาย C cat แมว V boy
D dog
D dog หมา E I ตา F fish ปลา G girl เด็กผู้หญิง E
อ่ะ H
I บ้านเอาบ้าน I I น้ำแข็ง J จากาปุก K คายว่าว
L
L lion สิงโต
M
M mango มะม่วง
N
Nine
เลขเก้า
เลขเก้า
O
O orange ส้ม
P
P Q
pencil
pencil ดินสอ
Q
Q
Queen
นาที
ราชินี
นี R U ไม้บรรทัด
S
S T
Sun
ชันพระอาทิตย์ T train รถไฟ U umbrella ร่ม
Umbrella ร่ม V
อืม
Watch
วัดเจีย
แจกัน W
ตัวมัน
Whale
เร็วบางว่า X X เอ Y O U ลูกหญิงเช็ดชูชวนชา
เยี่ยมมากค่ะ